ส่งให้ลูกค้าเนาะ สบายดีเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเนาะเข้าสู่ช่อง onemai CHANNEL อีกครั้งเนาะ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมาโดนเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศเนาะหน้าร้านเนาะการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะอ่า จะเป็นจั่งใดเนาะเรามา หามารอติดตามนำกันเนาะไปตามกันเลยไป ส่งให้ลูกค้าเนาะ ทักทายสบายดีทุกคนเนาะ ตอนนี้เค้กเรากำลังออกจากเตาใหม่ๆ เนาะ
เอาแผ่นใหญ่หนูเอาตัวใหญ่
กำลังเนาะ กำลังปาดมาเนาะลูกค้าเพิ่นกำลังเรียงคิวเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณสิบสองโมงกว่าๆเนาะ ต่อมาจากวักเมื่อกี้นี้เนาะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศหน้าร้านเนาะแล้วก็จะมีเห็น เนาะข้างหน้าก็จะมีภูมีเขาเนาะ
แต่แต่มันสิบ่ยอมลง นะ มันมันค่ะ
มาทักทายบ่ายโมงอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง อ่าบรรยากาศตอนบ่ายโมง เป็นช่วงเป็นช่วงเนาะ โอเคเนาะ อ่า ถ่ายแต่ละระยะแต่ละช่วงให้เบิ่งเนาะ เออ ขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามา รับเบิ่งรับชมและติดตามเนาะ อ่าผู้ใดเข้ามาก็ฝากอ่า กดใจกดไลค์เนาะคอมเมนต์มาทักทายกันเนาะขอบใจหลายเด้อที่ เอ่อขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องหมดซุผู้ซุคนเนาะที่เข้ามา ทักทายหรือมาเบิ่งมารับชมเนาะคลิป ของวันใหม่เนาะขอบใจหลายเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะ